ตอนนี้งานโครงสร้างเนี่ยไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้โครงสร้างของเราได้ดำเนินการไปได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อ่าขวาอีกขวาอีก เออดีดีขวาอีกขวาอีกหน่อย เดี๋ยวอีกหน่อยนึงขวาอีกขวาขวาอีกหน่อยอีกหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเฮ้ย
คุณ ระวัง คุณ เป็นอะไรไหมคุณ
คุณ
เป็นอะไรไหมคุณ ขอบคุณนะครับ
คุณตามฉันมาทำไมอ่ะ
หมายความว่ายังไง ผู้ชายคนนี้ตามคุณมาเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ขอโทษครับหมอปลา ท่านผอ.
ถ้าอย่างนั้น ผมขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับ ผมคาเชนจากบริษัท เอ็ม ดี เอส ครับ
เจอตัวยากจริงเลยนะคุณกระเชน นี่คุณกระเชนวิศวกรชีวการแพทย์ที่จะมาร่วมงานกับเรา รู้จักกันไว้สิ
ขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้เข้าใจผิด
ไม่เป็นไรครับ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวคุยรายละเอียดกับผอ.ได้เลยนะ
แกจะไปไหน อยู่คุยด้วยกันก่อนสิ
ผมมีธุระสำคัญต้องจัดการนะครับ ขอตัวนะครับ
นี่ คุณจะรีบไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย นี่ คุณ คุณไปทำงานเถอะเดี๋ยวฉันไปหาน้องมิกเอง
ก็ถ้าคุณไม่มาสาย แล้วไม่เดินทะเลอร์ทะล่าเข้าไปในตึกจนเกือบเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ผมก็คงได้เข้าประชุมแล้ว
เฮ้ยคุณนี่คุณจะโทษว่าเป็นความผิดของฉันอย่างนั้นเหรอฮะนี่ถ้าคุณไม่บอกให้ฉันรีบมาถึงที่นี่ภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะฉันก็ไม่ต้องไปเดินเลาะไอ้ตึกก่อสร้างนี้มาหรอก
ก็ถ้าคุณมีความสำนึกของการเป็นแม่จริงๆเนี่ย ผมก็คงไม่ต้องโทรตามคุณ
เฮ้ย
ห้าพันบาท
คุณอะไรห้าพันบาท
ก็เงินค่าปรับที่คุณต้องจ่ายให้ผมไง
คุณจะบ้าเหรอค่าปรับอะไรห้าพันบาท
นี่เป็นวิธีที่ทำให้คุณทำผิดน้อยลง ทุกครั้งที่คุณทำผิด คุณจะต้องจ่ายค่าปรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าค่าจ้าง ห้าแสนบาท
อะไรเนี่ย
ผมก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่มันเป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้วิธีของการเป็นแม่คนได้ดีกว่านี้
เฮ้ย อื อะไรวะ